เราไปซื้อเหรียญ
ทำไมต้องกลัว
เออเดี๋ยวกูด่าแรงเดี๋ยวหาว่ากูอยู่กับเขาดิน
พูดเลย มึงมึงให้พี่เขาพูดด้วยเลย
แม่งเหี้ยพวกเหี้ยไม่รู้จะพูดไงวะพี่ นี่เดี๋ยวมันก็ไปคุยกันแล้วในห้องมันอ่ะเอ้ยตรงนี้รับได้นะไม่มีปัญหาใช่
โอ้โหก็เสิร์งอยู่เนี่ย
เออ พี่เชื่อผมเนี่ย
กลัวทำไมวะ
เออกลัวไม่ไปเลยบินอยู่คนเดียวไม่ต้องกลัว เชื่อผมเนี่ยแบบนี้แหละเออ
ตรวจสอบข้อความที่ถูกคิดค่าบริการกดหนึ่ง
เหี้ยพวกเหี้ยน่ะ กูมึงแน่จริงแต่บางคนแม่งบอกเนี่ยขับมาสองปีใส่เสื้อรับคนไม่มีปัญหาผมบอกมึงมึงแน่จริงมึงไปซอยเสือใหญ่เด็
ยกเลิกข้อความด้วยการ ระบบจะส่งข้อความที่ถูกคิดค่าบริการ เลิก
ไปซอยบุญอยู่เด็ผมบอกเงี้ยเออสุขุมวิทหนึ่งสุขุมวิทสิบสามอย่างเงี้ย
ถึงวิสิบเอ็ดเนี่ย
สุขุมวิทสามสามอย่างเงี้ยสิบเอ็ดอย่างเงี้ย
สิบเอ็ดนี่แน่นอนเลยเข้าไปเยี่ยไม่ไปส่งของ
เออไปเด้สิบเอ็ดสิบเอ็ดมึงไปเด้
ไม่แค่เขาไปส่งของในโรงแรมนั่นแหละ
เออ อ่า
ไม่ยืนรอแล้วมองแล้ว
เนี่ยมันต้องโดนแบบนั้นพี่พวกเหี้ยแล้วมันจะไม่กล้าเข้าไปอีก
ขออภัยค่ะ คุณไม่ได้ทำรายการในเวลาที่กำหนด
รู้ยังไงอะพวกเหี้ย
กรุณาทำรายการใหม่อีกครั้งค่ะกดดอกจันเพื่อกลับสู่เมนูหลัก
เราเคยเจอครั้งหนึ่ง ที่ซอยเรียนนั่นแหละ โดนถ่ายไปแล้ว ลุกเลย ตอนแรกกลับใหม่ยังไม่รู้
ทุกวันเนี่ยผมพยายามมันแบบโอ้ยเจอวงเจอวิน
สวัสดีครับ
วันไหนพลาดไปเจอโอ้โห
วันนี้เรามาดูแอดเล็กบน
แทบแทบแทบไปไหว้วินเลยพี่ขออนุญาตนะพี่ต่างชาติยกไม่ได้จะน้องรอสิบแปดอ่ะ
แล้ว เรากลับไปใหม่นะเรากลับไปใหม่เราไปกีฬาซอยเก้าใช่ป่ะ
อ่
เออ
เราไม่รู้ทางไง
า
เห็นแล้วไอ้วินนั้น
ไปถามวิน
ตอนนี้
โหด
ไปถามวินเลย
อยู่ ตอนนี้อยู่นี่นะครับผมอยู
จุฬาซอยเก้าเออ่เจอจนก็ก็ไปคุยจนรู้จักเขาชื่อ
ซอยนราธิวาสซอยหนึ่งนะ เราจะมาคุยเรื่อง
ไอ้หัวโล้นตัวใหญ่
ชุดเต็มยศอะมารับลูกค้า
ชื่ออะไรวะ ไอชื่ออะไรวะไอเบอร์เก้าโหแล้วชื่อ
เมื่อกี้ อ้นก็ทดลองล่อซื้อไปทีหนึ่งเขาก็ยังโอเคนะพี่ลูกค้าครับตรงนั้นมีวินอยู่
ชื่อ ชื่อหนุ่มชื่อหนุ่มเออชื่อหนุ่มเนี่ยเบอร์
ลูกค้ารบ
เบอร์เก้าอ่ะ
รบกวนออกเดินออกมาตรงมุมเซเว่นได้ไหม
ชื่อหนุ่ม แกพูดดีนะเว้ยแต่แกเป็นคนเสียงดังครับแกเป็นคนเสียงดังแล้วหุ่นแกอย่างนั้นน่ะแกเสียงดัง
แต่สำหรับบางคนที่เต็มยศอะคือ
พวกวินก็ไอ้พวกแก๊ปที่แบบอะไรก็เลยกลัว
เราไปถามทางเขาเฉย
ก็รู้กฎหมายมันไม่ได้ห้ามว่าให้คุณใส่เสื้อแก๊ป
แก แต่อย่างของพี่เนี่ย หน้าตาพี่โหดแต่พี่พูดไม่จริงพี่พูดนี่มันก็เลยไม่กลัวพี่ผมว่า
รับคนนะครับแต่ มันไม่สมควรอะ
ก็ไม่พูดแล้วไงต่อไปนี้ไม่พูดแล้ว
ต้องพูดแม่งตบแม่งนี่ เอาให้ดิ้น
นี่ครับ
มีว่ะ มีมาร้อยปะล่ะเอ็มร้อยกาแฟผมซื้อ
ใครบอกว่ารับไม่ได้
โน้ตโน้ตไปหยิบอะไรแขวนอยู่หน้ารถนะ
ไม่ใช่รับไม่ได้และไอ้เติ้ล
คนละกระป๋องมาเลยเลย อะไรอะไรอะไรมีใครพูดคุยรับไม่ได้
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าไม่รับไม่ได้ไอ้ไอ้เน่ง
ไอสัตว์มึงรับได้หมดแหละแต่มึงไม่เกลียดเขาด้วยหน้าเหี้ยกูกะว่าพวกมึงต้องมีคนพูดแบบนี้ไอสัตว์
นี่ผมพูดเอง นี่ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออมึงก็คุยเด็กเหี้ย
นะครับ นี่ผมอยู่วินสารอะไรนะที่ว่าซอยหนึ่งใช่ป่ะ
เหี้ย อ่ะ
นี่ครับวินหน้าคอนโดสีลมสุรวงศ์นะครับ
ไม่ไหว
เล็กเล็ก
นะครับที่มีปัญหานะครับ
ทำเหี้ยอะไรมึงเกรงใจหน้าพี่อะไรเนี่ย
พี่เขาให้รับนะครับแต่ไม่แต่ไม่ให้รับหน้าวินนะครับให้เดินไปรับตรงหน้าเซเว่นนะครับ นะครับเมื่อวาน เมื่อวานมีลาล่านะเมื่อวานมีแก๊ปนะครับใส่เสื้อลาล่ามารับนะครับรับไม่พอ
ลาล่านะไอ้สัตว์
จะยกพวกมากระทืบพี่เขาอีกนะครับ
พี่เขาไปบอกดีๆ พี่เขาบอกดีๆนักเลงใส่ด้วย
นะฮะ พี่เขาพูดดีๆนะครับเขาพูดได้ดีๆนะครับไปยกพวกมากระทืบเขานะครับ
มาแล้วเมื่อไหร่จะมาว่ากูรออยู่เนี่ย
นะครับเดี๋ยวถ้าจะยกพวกมานะครับมาเลยผมรออยู่นะฮะรู้ไหมครับ
มึงให้เกียรติเขาหน่อยเนี่ยมึงดูคอนโดไอ้สัตว์
นะครับ นี่คอนโดกับวินนะครับนี่คอนตรงที่ผมอยู่นี่ที่หน้าวินนะครับนี่คอนโดนะครับ
เออซื้อทอง
นะครับรับพี่เขาให้รับนะครับแต่ต้องไปรับหน้าเซเว่นนะครับไม่ใช่มารับตรงนี้
นี่บอกเลยเซเว่นเนี่ยเดินไปไม่ถึงสิบเก้าเนี่ย
เดินไปอีกนิดเดียวเลยครับเดินไปถึงสิบเก้าเลยนะครับ
เซเว่นไอ้สัตว์หลบหลบพี่เขาหน่อย
นราธิวาสซอยหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับตรง ตรงตึกอะไรวะเนี่ย
คอนโดสุริยงสีคอนโดสีลมสุรวงศ์เนี่ย
เนี่ยคอนโด คอนโดสีลมสุรวงศ์นะครับ
จะรับไปรับตรงอาคารไทยสมุทรอะ
ซอย
อ่าไทยสมุทร
เซเว่นพี่ก็มองไม่เห็นว่าไปได้แล้วเนี่ย
นะครับถ้า ถ้าถ้าจะรับนะครับให้ไปรับตรงหน้าอาคารไทยสมุทรนะครับพี่เอาให้รับนะครับแต่อย่ามารับในตึกนะฮะ
เอากล้องไปดูให้เขาดูด้วยว่าน่ะมันแค่ตรงนั้นเองอ่ะมึงเดินไปไม่ถึงสิบเก้าอ่ะ
ไม่แรงครับพี่ไม่แรงครับพี่เอาให้รับนะครับแต่แต่ต้องเกรงใจเขาหน่อยนะครับ นะครับเมื่อวานเมื่อวานมีเคสมานะครับมีแก๊ปใส่เสื้อลาล่ามารับนะครับ
อ่าแล้วพี่เขาบอกไงพี่
รับผู้โดยสารพี่เขาพี่เขาเดินไปคุยดีๆนะครับ
เช้าเช้า นักเลงใส่
ไปนักเลงใส่เขาจะยกพวกมากระทืบเขาอีก
หมาทีดิรออยู่เนี่ยบอกมันดิ
นะครับ เออมาทีครับรออยู่
เออเนี่ยกูนั่งรอเนี่ย
เซียนมวย
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวนี่นั่นน่ะตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นน่ะอุ้ย
คุยกับเล็กหน่อยอ่ะ เขาเขาอยากคุยกับมึงอ่ะ ดูบุหรี่แป๊บนึง
เนี่ยพี่เนี่ยเนี่ยคอนโดนะครับเนี่ยคอนโดนะพี่นะเนี่ยวินพี่เขาอยู่ตรงเนี้ยข้างหน้านู่นน่ะพี่เดินไปเซเว่นหน่อยนึงอ่ะทางมุมมาเดินไปไม่ถึงสิบเก้าเลยพี่
แล้วก็
ไปตรงนั้นอ่ะไม่ถึงสิบเก้าพี่พี่เขาขอดีๆพี่ก็หืมผมผมบอกพี่เขาแล้วนะครับว่าไอ้พวกพวกพวกที่ใส่ชุดมาเต็มยศมีกระโปรงกระเป๋าด้วยนะ
การการ
ผมให้พี่เขาถ่ายรูปส่งขนส่งแล้วนะพี่พี่จะอ้างว่าจะลูกจะเมียพี่ไปเคลียร์กับขนส่งเอาแล้วกันผมไม่เกียดพูดแล้ว
เขาให้เขา
ก็ยังไงก็ขนส่งต้องไอ้นี่อยู่แล้วล่ะ
เขาให้รับแล้วก็ให้เกียรติเขาหน่อย
ที่ไหน บอกเขาแจ้งลูกค้าที่พักอาศัยด้วย บอกเขาแจ้งลูกค้าที่พักอาศัยด้วย เนี่ยมันก็มีประเด็นแบบนี้เออไม่รู้ว่ะ
เอ่
เขาบอกลูกค้าให้เดินออกไปนิดเดียวเอง
อเราเราเราก็บอกได้
แต่เออถ้าถ้าพี่จะบอกว่าให้เขาแจ้งลูกค้ามารับด้วยเราแก๊ปอ่ะเราก็บอกให้ลูกค้าเข้าใจก็ได้นะครับว่าเออตรงนี้มันมีวินให้เดินออกมาหน่อย
เราอยู่กันเหมือนพี่น้องเดิน
มันมันมี
เออ
ห่างไปหน่อยนึง
มันมีนะเมื่อกี้ลองเล่นซื้อดูอ่ะ
เออเนี่ยมึงให้ให้พี่เขาพูดเลย
เดินมาไม่ถึงสิบเก้าเนี่ย
นี่ดีกว่าเดี๋ยวผมพูดให้ดีกว่า
นี่เดี๋ยวพี่ให้พี่บินพูดอ่ะพี่พี่เล็กพูดมา
เราอยู่กันเหมือนพี่น้องนะครับเราเดินไปหน่อยนึงหรือว่าให้ลูกค้ารอตรงนั้นน่ะบอกเขาดีๆบอกว่าผมรออยู่ตรงนี้นะคือประสบการณ์ผมก็เคยขับส่งอาหารรับคนมาก่อน
ใช่พี่
แต่ตอนนี้มันเหตุการณ์มันบังคับให้ผมมาขับวิน ผมเข้าใจแหละการหาเงินน่ะทุกคนลำบากมีทุกคนอยู่แล้วขอความร่วมมือหน่อยนะครับ
ใช่
ให้เกียรติซึ่งกันดีกว่าเราอยู่เหมือนกันพี่น้อง
ใช่
แล้วมันปัญหาทุกอย่างมันจะไม่มีมาเลย ขอบคุณครับ
แล้วถ้าพูดไม่ฟังอ่ะทำไงพี่ต่อไป
ก็แล้วแต่ครับตามขั้นตอนเลย
อ่าขั้นตอนถ่ายรูปแล้ว
ครับผม
ส่งขนส่งนะถ้าจะยกพวกมาอีกว่าโทรหาผมเลยนะ
ก็แล้วแล้วแต่เขาเลยครับเรา
เดี๋ยวยกพวกมาเรียกผมด้วยนะ
ครับผม
เออผมมานั่งรอเพื่อนผมอยากโดนช้อนหน้าพี่เอออยากโดนช้อนหน้ามากเลยพวกเกี้ยแหละ
เนี่ยเขาพูดดีๆก็เป็นนักเลงใส่เขา
อ่าคุณเดลีนักเลงเนี่ยเขา โคตรเก่งเลยพวกเราเนี่ย ผมบอกหลายรอบนะที่ผมไม่ได้เข้าข้างวินนะผมพูดเป็นกลางผมพูดมาหลายรอบแล้วพวกคุณไม่ฟังไง อ่าพี่เหมือนพี่เขาเกรงใจกันเขาให้เกียรติเขาเกรงใจแต่พวกคุณทำอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ถูกเข้าใจว่า เหนื่อยนะพี่ผมเหนื่อย ถ้าเขาไม่คุยดีๆนะนี่นี่เดี๋ยวใครที่ใส่เสื้อที่บอกว่าใส่เสื้อมาเป็นปีๆไม่มีปัญหานะเก๋ามากนะนี่คุณเข้าไปรับนะซอยบุญอยู่นะสุขุมวิทสามสามสุขุมวิทสี่แปดสุขุมวิทเก้าเจ็ดทับหนึ่งนะถ้าคุณรอดนะเอาตีนมาย่ำหน้าผมเลย
หกเนี้ย
เออถ้าใส่เสื้อแก๊ปไปด้วยนะ
เดี๋ยวว่า สิบหกขนาดไม่ใส่เสื้อแก๊ปอ้นยังไม่รอดเลย
เออ โอ้โหผมแล้ว ไม่รู้จะพูดคำไหนกับพวกคุณแล้วเนี่ย
หนึ่งขอบใจมากนะ
เออไม่รู้จะพูดคำไหนกับพวกคุณแล้วจริงๆเนี่ยผมเคยเข้ามาคุยกับพี่เล็กเนี่ยผมคุยตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนึกว่าทุกอย่างมันจะดีขึ้นแต่มันก็แย่ลงตลอดใช่ไหมพี่
ไอ้นี่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราคุยกันอยู่แล้ว
ไม่ฟังกันเลยพี่พี่ไม่ฟังกันเลย
เขาให้รับแล้วอ่ะเขาเวลาเขาให้รับอ่ะ
เนี่ย พี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นนะทางเข้าเนี่ยคอนโดแค่นี้
เวลาเขาให้รับก็ช่วยเกรงใจเขาหน่อย
เนี่ย เนี่ยวินอยู่หน้าประตูเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพี่ให้ลูกค้าเดินไปเซเว่น เดินเดินไปนิดเดียวพี่เดินไปนิดเดียวก็ได้
เดียวเอง ไม่ถึงสิบเก้าเลย
แต่พี่จะมาบอกให้วินไปบอกลูกค้าว่าถ้าเรียกแกร็บ
ยี่สิบเมตรอะตีไป
ให้ลูกค้าบินหน้าเซเว่นไปตรงนู้นแต่เราเป็นแกร็บอะลูกค้าเขาเรียกเราแล้วก็โทรแชทคุยกับเขาได้พี่เมื่อกี้ล่อซื้อไปแล้วคนนึงใช่ไหมอ้น เมื่อกี้ล่อเรียกแกร็บไปแล้วคนนึงเขาก็ไม่เข้าเห็นไหมล่ะครับเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคนที่แบบให้เกียรติซึ่งกันและกัน เออเราอืม เราไม่นี่กันอยู่แล้วใช่ไหมต่างคนต่างทำมาหากิน
เล็กมีสามเจ็ดใช่ไหม
ใช่
นี่เดี๋ยวรอให้ดูอีกคนนึงก็ได้
เดี๋ยวล่อเดี๋ยวเน่เน่เน่เขาดูนะเดี๋ยวล่อซื้อให้ดูอีกคนหนึ่งอ้นเรียกวิน เห็นไหมมีแต่คนแบบที่ว่าผมบอกพี่แล้วว่าไม่มีใครกลัวใครหรอกแต่โถพี่พี่เขานั่งเนี่ยทั้งวันเนี่ยเขายังไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมพี่
นี่
นั่งเนี่ยนะพี่ดู
หกสิบบาท
หกสิบบาทไม่ถึงร้อยนี่ บุหรี่ซองแดกข้าวจานน้ำมันยังไม่ได้เลย เห็นไหมแต่พี่อย่าลืมว่าพวกเราแก๊ปเนี่ยมันสามารถไปรับตรงไหนก็ได้คนเรียกใช้บริการตลอดแต่เราต้องแอบแอบกันพี่ เป็นไงโอ้ผมผม
เล็ก ร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่า
<laughs> ผมแบบเป็นคนตรงๆผมพูดอ่ะ แล้วผมพูดแรงไปเดี๋ยวก็จะมีคนรับไม่ได้ เดี๋ยวก็จะมีคนด่าว่าผมเข้าข้างพี่วินอีก เออ ล่อมา
เราไม่ได้แบ่งแยกหรอกว่าจะแก๊ปหรือจะวินเรามัน
อืมอ่า
นี่แม่เยอะเยอะเลยเหรอ
ก็เหมือนพี่น้องกันนั่นแหละใช่ไหม
อืม
คนที่ขับวินเขาก็เคยขับมาก่อนเหมือนกัน
อ่ะเล็กได้ละ
กี่บาท
สามเจ็ดบาท
ถ้ามันเองถ้าเราคิดในแง่ดีๆเรา
ไปไหนอะ
ไปนี่เอง
ก็ไปดูในหน้าไลน์ผมแล้วผมขับโปรเจกต์กับ
สามแยกมิตรทาว
ผมพูดตลอด
ขอบคุณเบ้
นะ
เรื่องเนี้ยเรื่องให้เกียรติแบบ
ขอบคุณหนึ่งหกแปดเบ้
ไม่ค่อยฟังกันผมไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วผมก็ปล่อยไปให้ให้โดนไปแล้วกัน
จริงๆ ทำไมพี่พี่เขาไม่ไปสมัครแก๊ปล่ะอืมเนี่ย
ช่วยผมก็เคยพูดแล้วว่า ถ้ามึงพูดแล้วไม่ฟัง
ความคิดพี่แบบนี้อีกแล้วเนี่ย
โดนมาอย่ามาร้อง
ก็ขับจนรถพังแล้วบอกเลย
พี่เขาขับจนรถพังแล้วเนี่ยเขาถึงเลิกมาขับวินเนี่ยเขาขับตั้งแต่สมัย
โปรเจกต์บูมบูมอ่ะไอ้
สิบปีที่
อืมเขา
ตั้งแต่
แล้ว
สมัคร
เก็ตบูมบูมอ่ะ
เขาสมัครแต่ยังไม่เป็นแก๊ปอะพี่แต่พี่ต้องเข้าใจตอนนี้ขับแก๊ปไม่เป็นไรเออาอะไรก็ขับแก๊ปตัวพี่ตายแล้ว นี่ผมมีเพื่อนสิบคนนี่ผมไม่เคยแนะนำให้สมัครให้สมัครแกร็บเลยนะผมแนะนำให้ไปหางานทำ
ใช่
ดูหน้าโปรไฟล์ผมไลน์อ่ะผมก็ขับอยู่ เป็นโค้ชด้วยดูแลโอ้โหยี่สิบ
ปิดถาวรไปเลยแกร็บบินไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หลายหลายคน
บางคนมันถนัดคนละแบบวะเบ้พี่จะให้กิบพี่จะมาบอกให้ปิดวินไม่ได้นะพี่ผมบอกให้ปิดฟู้ดได้ไหมล่ะเพราะผมไม่เคยวิ่งฟู้ดอ่ะ ทุกคนมันต่างคนต่างถนัดพี่เขามีให้เลือกหลายอย่างใครถนัดแบบไหนก็วิ่งแบบนั้นครับ
มาสามเจ็ดบาทเด้
ใครถนัดแบบไหนก็วิ่งแบบนั้นพี่ แกอาชีพไม่มั่นคงตุกใช่มึงถึงได้วิ่งหลายอย่างไงไอ้บิ๊ก
นี่เขามาให้ตังค์เหรอ
เอ๊ะ เออ
เออ
กล้ามาปะล่ะ
กล้าเข้าป่ะ
กล้าเข้าเปล่า
เราจะดูเอ๊ะมันจะมายังไง
นี่แชทอยู่ป่ะ เว็บน้ำเงินเนี่ย
ไม่ใช่คำนัดคิด
อ๋อผิดเหรอ
ฮอนด้าคลิกสีดำ
เจ๋ง
อะไรนะ
ไก่โอย
ที่ใกล้ๆกับวัดแขกไหม
ใช่พี่เราต้องเข้าใจพี่วิน
สีลมซอยเก้า สีลมไหน
ใช่
โอเค
โอเค
ซอยเก้าเด้อ
ทีซีซีตึกทีซีอ่ะ
วันนี้บัตร
ซีซีซีทีลมซอยเก้า
เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ
ไปเดี๋ยวผมนั่งรอตรงนี้พี่
ไปสามสิบบาทอยู่สี่สิบไม่เป็นไร
สามสิบบาทให้ยูสี่สิบหมูแน่นอนจริงอ่ะ <laughs> ไอ้ติ๊บได้สิบบาทเนี่ยไอ้สามสิบไอ้สี่สิบไอ้ยูสี่สิบเลยไม่ใช่
อยู่ในซอยนี้เรา
เออเข้าใจพี่บินนะแถวไหนครับมาเขาก็มาคุย
นะครับ คุย นะครับเดี๋ยวมาคุยกันหน่อยครับวันนี้
อันนี้เหรอ
ถ้าเป็นต่างชาตินะครับ
พี่คันนี้นะ
ถ้าเป็นต่างชาติเดี๋ยวผมคุยกับพี่วินให้นะครับ ถ้าเป็นฝรั่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับทางทางวินให้แล้วกันนะครับ
ใช่ปะ นะ
ครับ
เนี่ยดูเด่นนะขนาดว่าซื้อวิ่งยังมารับอ่ะนี่นะ
ใช่ครับนะครับ
ไม่ได้ ไม่ได้
เขาทำไม่ได้ทำไงเนี่ย
นี่นะครับ
ขออนุญาตไม่ได้หรอกตรงนี้มีวิน
อ่าเข้าใจไหมอ่ะ
เอออย่ารับเลย
สามย่านวิทาวน์
อ่าทุกคนเราผมเรียกเอง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรผมกำลังล่อซื้อลาล่าอยู่
ได้
เนี่ยรถพี่ ยี่สิบสองปีที่แล้ว
ถ้าเห็นบินมาก็ต้องขอบหัวพี่
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวถ้าเป็นถ้าเป็นพวกต่างชาตินะครับเดี๋ยวผมจะคุยกับทางพี่วินให้อีกทีนะครับ
เขาเมื่อวานแล้วมัน
นะครับว่าถ้าเป็นต่างชาติจะทำยังไงนะครับ
ใส่ไม่เต็มรถพี่
นะฮะตอนนี้เราก็ นี่ครับ นะครับเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับไม่ใช่อยู่ดีอยากจะมารับก็มารับนะครับ
เรื่องของเราล่อซื้อ เออมึงเห็นวินยังจะกล้ารับอยู่ไหม
ใช่ครับเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
อย่ารับเลยตรงนี้อย่ารับเลยเพราะกว่าจะได้ออกกัน
เห็นไหมพี่บางบางบางคนเขาก็เป็นแบบนี้เขาก็ดีแบบนี้ใช่ไหมพี่แต่พี่ต้องเข้าใจว่ามีหลายคนใช่ไหมพี่เห็นไหม
เออ เออเออ เออ ใช่เข้าใจก็อย่ารับเลยเพราะพี่ก็พูดดีอยู่แล้ว
เออ ไหนไหม ใช่เห็นว่าเห็นว่าป๋าเห็นไหม
เออ
เห็นไหม
เข้าใจ
เออเขาเนี่ยเนี่ยเขา
ใช่ครับถูกต้องครับเขาให้รับนะครับแต่ต้อง
เพราะเรากว่าจะได้ออก
คนเข้าใจก็มีว่าป๋าเห็นเมื่อไหร่แต่คนที่แบบไม่เข้าใจมันก็เยอะเห็นไหม
เดินไปตรงนู้นนะครับ ต้องเดินไปตรงต้องเดินไปตรงนู้นนะครับสักสิบสิบยี่สิบเก้านะครับนะฮะ
อ่าครับเดี๋ยวให้ตำรวจนะเดี๋ยวโดนปิดระบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับเราเดินไปตรงนู้นนิดเดียวเองนะครับตรงตึกตรงตึกไทยสมุทรนะครับ
เห็นไหม
พี่เขาให้รับนะครับแต่ขอให้เดินไปตรงนู้นนะครับไม่ใช่มารับตรงหน้าวินหรือในตึกเขานะครับนะฮะตรงนี้เขา
แต่อย่างนี้มันก็ได้ไหมครับ
เขาขับรถวันๆกว่าเขาจะได้ตังค์นะครับเราต้องเห็นใจกันบ้างนะครับ
ถูกไหมป๋าต้องเข้าใจว่าคน คนแบบนี้มันก็มีเยอะ
เออคนดีก็มีเรา
เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะครับ
ใช่
แต่ว่ามันไม่ใช่ไง
แต่ไอคนที่แบบนี้เนี่ยมันทำให้พวกผมแบบเนี้ย
อย่ารับเลย เขาบอกไม่ให้รับก็ไม่รับแค่นั้นจบแล้ว
นะครับ เรา
ใช่
ดี
ก็
ครับ
ที่สุด
นะครับเราเราก็คุยกันดีๆนะครับ
รับไปปัญหามันยาวไง
อ่าขอกันดีๆแล้วนะครับไม่ใช่มาแบบเมื่อวานนะครับมาแล้วก็มาหาเรื่องเขานะครับจะมายกพุ่งยกพวกมานะครับ
ใช่ อ่า เนี่ย
นิสัยไม่ดีนะครับ
ถ้ามาแบบเนี้ยมันมันดีรู้เปล่าใช่ไหมเห็นรู้ว่ามีวินเข้ามาขอก่อน
เออมันก็เข้า เขาไม่ให้ก็ไม่รับแค่นั้นจบ
ถ้าพี่วิน ถ้าพี่วินให้เขาก็ไปถ้าพี่วินไม่ให้เขาก็ยกเนี่ยแค่นี้ก็จบปัญหาไม่เกิดแล้วพี่ใช่ไหมใช่ไหมป๋า
แล้วก็ไม่มีใครถ่ายรูปไม่มีอะไรก็จบไม่ต้องไปเสียค่าปรับค่าอะไร
ใช่เห็นไหม ใช่เนี่ยมัน
นะที่ว่าซอยหนึ่งนะครับตรงตึกไทยสมุทรนะครับอาคารสีลมสุรวงศ์คอนโดมิเนียมนะครับ
มันก็มัน เนี่ยวินอยู่หน้ามังกร
หลังไอทีเอฟ อะครับ นะครับเราพี่เมื่อวานพี่ทางทางพี่วินเขาแจ้งไว้นะครับว่ามี เอ่อแก๊ปใส่เสื้อลาล่ามารับนะครับแล้วพอพี่เขาพูดดีๆนะครับก็จะไปหาเรื่องเขานะครับ
มานักเลงเขาบอกว่าจะเอาพวกเข้ามากระทืบเขา
นะครับจะไปยกจะไปเอาพวกมากระทืบเขานะครับ
จริงปะเนี่ย
มันไม่ดีนะครับนะครับไอคนที่เมื่อวานนะครับถ้าถ้าถ้าดูอยู่นะครับ
อ่ะ มึงมาดิกูรอมึงอยู่เนี่ย
มึงมึงมาเลยนะครับนะฮะจะตบให้หัวทิ่มเลยนะครับ
กูรอมึงอยู่ อ่าลั่นกระโหลกแม่งทั้งคืน
เช็คยังหาตัวไม่เจอนะครับว่าเด็กที่ไหนนะครับ
พี่ไปไหน
ยังหาตัวไม่เจอนะครับ
พี่ไปส่งไหน
เอาผมเมื่อกี้ผมล่อซื้อผมเป็นคนเรียกนี่
โอเค เหรอ
นะพวกผมเรียกกันเอง
นะฮะ
เหรอ
จะรอดู
จะรอดูว่าถ้าเห็นวินเนี่ยเขาจะแบบมาขออนุญาตไหมอะไรไหมแต่เขาก็ขอเห็นไหมครับ
ใช่ครับ เมื่อวานถ้าคุยกับพี่เขาดีๆพี่เขาก็ไม่ว่านะครับมึงแต่มึงมานักเลงใส่เขานะครับมาหาลงหาเรื่องนะครับ ครับเมื่อวานมีเมื่อวานมีแก๊ปนะครับแก๊ปวินนะครับใส่เสื้อลาล่านะครับมารับในตึกนะครับ เสร็จแล้วพี่วินเขาว่าเข้าไปเตือนดีๆนะครับ
ใส่ใส่เสื้อแก๊ปมีกระเป๋าก็เยอะนะครับ
พี่เขาเข้าไปเตือนดีๆ
ป๋าไม่อยู่ประจำอ่ะ
ผม
ไป
พี่เล็กอะเขาเลิก
ไม่กลับนะห้าโมงผมก็เลิกแล้ว
ไปหาเรื่องพี่เขาอีกหาเรื่องไม่พอ
เออแล้ววันวันที่มีเรื่องปีที่แล้วตอนผมอยู่ระยองอ่ะ
จะยกพวกมากระทืบเขาอีกนะครับ ไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ทำนะครับ
ที่คุยกันนะก็คุยกันเล็กคุยดีแต่ผมไม่ค่อยคุยดีนะ
นะครับปล่อยเขาไปพี่เมื่อกี้ผมเรียกเขามาเองนะครับ
บอกไม่ได้ก็คือไม่ได้แล้วผมไม่ลูกที่นั่นแล้ว
เรียกมาให้ตังค์เฉยๆนะครับ
เขาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวเราอยากเราอยากดูนะครับว่า คันอื่นเขาจะเป็นยังไงครับเราล่อซื้อไอ้เหี้ยนั่นอยู่นะครับ อยากเจอตัวมันเหมือนกันนะครับ
คันแรกก็
อ๋อเมื่อวานในหน้าพี่เขาบอกว่าขับ เอ็น แม็กซ์ สีสีแดง
เออพูดดิเออ
ขับ เอ็น แม็กซ์ สีแดง
นะครับขับขับ เอ็น แม็กซ์ สีแดงนะครับถ้าถ้ามาดูไลฟ์สดอยู่นะครับ
ผมรีบมา
ผมรออยู่นี่นะครับ ผมเนี่ยครับแอดหนึ่งครับรออยู่นะครับ ไปนักเลงที่อื่นครับอย่ามานักเลงที่นี่
แต่พี่เล็กของผมว่าเขาก็พูดดีนะ
นะครับ
ไม่พูดดีแล้วผมก็นั่นแล้วเดี๋ยวห้าโมงผมก็เลิกแล้วไง
เขาพูดดีอ่ะ
สิบแถมหนึ่งได้เลยครับสิบแถมหนึ่งโอเคครับรู้เรื่อง
เอ้ยมันอยู่มืดปั๊บมันก็ผ่อนรถไง
ช่วงนี้งานยุ่งๆนะครับไม่ค่อยได้เข้าไปเท่าไหร่
กาแฟไหมครับกาแฟกระป๋อง
ไม่เอา ไม่ไหว
เต็มร้อยนะ
ตัวเก่าตัวใหม่พี่เมื่อวานตัวเก่าตัวใหม่ เอ็นแม็กซ์
ตัวตัวตัวของกูเนี่ย
เอ็น แม็กซ์ ตัวเก่านะครับ N
ตัวตัวสองพันสิบเก้า
ตัวสองพันสิบเก้านะครับสีแดงนะครับ
ก็เล่นไอ้นั่นไปเลย X Max ไปเลยวะ X Max ไปเลย
เมทันนะ
นะ
แพงสามร้อย
เออ
ร้อยร้อยห้าสิบก็ตายแล้ว
ค่าใช้จ่ายมันเยอะ
ร้อยห้าสิบยังอ้วกเลยนะเจอยางเส้นหนึ่งยางเท่าไอ้แม็ก
ใช่ แต่ว่า
ไม่รู้ นะฮะนะครับเราก็พูด
ผมเปลี่ยนยางเนี่ย
เราก็พูดกับเขาดีๆนะครับ
ล้อละห้าพัน
นาที่ว่าซอยหนึ่งพี่บอย
ตายแล้ว
ของผมเจ็ดร้อยห้าสิบซีซี
นะครับตรงตรงตรงหลังตึกไอทีเอฟอะ
พัฒนา
เจอข้าว
คันนี้
เหรอ
คันนี้ยี่สิบสองปีแล้วผมปั้นมา
นะครับ
เจอยาง
ผมซื้อนี่แต่ก่อนผมจอดนี่แต่มันไม่มีที่จอดผมอยู่คอนโด
นี่ครับนี่ครับ ลุงลุงที่วินนะครับ
ผมซื้อบ้านให้เขาอ่ะ
ผมก็บอกเขาแล้วนะครับว่า
ซื้อบ้านให้เขาอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยเรื่องถ้าเป็นต่างชาติให้นะครับเดี๋ยวผมจะคุยให้นะครับถ้าเป็นคน
ถ้าเป็นต่างชาติอ่ะป๋า
ถ้าเป็นคนไทยนะครับให้เดินไปตรงหน้าตึกไทยสมุทรนะครับนิดเดียวเองนะครับสิบเก้ายี่สิบเก้าเองนะครับ
ถ้าเป็นต่างชาติ คุยไม่รู้เรื่อง แต่ป๋าต้องเข้าใจระบบพวกผมเลยนะถ้าเป็นต่างชาติเป็นแก๊ปเพย์อ่ะ
อืม
แล้วถ้าถ้าถ้าจังหวะมันมาถึงแล้วมัน
เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราคุยเดี๋ยวเราคุยเรื่อง
มัน มันเผลอแล้วมันกด
ให้นะครับว่าถ้าเกิดเป็นต่างชาติ
กดรับเนี่ยมันยกไม่ได้นะเราจะทำไง
ทำยังไงนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับป๋า
เดี๋ยวค่อยว่ากันยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำเออ
เดี๋ยวค่อยว่ากันป๋าบอกเออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอเคครับป๋าบอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันหน้างานนะครับถ้าเป็นต่างชาตินะครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันหน้างานบอกเลย เออเพราะเหตุการณ์มันยังไม่เกิด
แต่ถ้าเป็นคนไทยนะครับขอให้เดินไปตรงตึกไทยสมุทรนะครับนะครับอย่ามารับตรงนี้เลยเกรงใจเขาเกรงใจพวกพี่วินเขานะครับ
เออ แล้วทำมาหากินกันดีๆเออต่างคนต่างทำมาหา
ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่านะครับ ไม่ใช่ครับ
เด็ก
ไม่ต่างคน
ไม่รู้ครับ
แต่ผมจะ
ต่างทำมาหากินแต่มันต้องให้เกียรติกัน
เด็กเอชัยไม่ใช่ที่ใส่อย่างนี้แน่นอนครับ
ผมจะมาถ่ายรูปพวกแก๊ปพวกอะไรผมไม่เอานะผมไม่อยากได้เงินพวกนี้หรอก
ด้วย ต่างคนต่างทำมาหากินน่ะมันก็ต้องให้เกียรติกันด้วยป๋าจริงผมจะบอกให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตีไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับเรามาคุยกับเมื่อวานพี่วินเขาแจ้งไปนะครับว่า
เราไม่เอาหรอกที่มาถ่ายรูป อย่างที่วิ่งผ่านไปผ่านมา
แก๊ปมาหาเรื่องนะครับ
รับ
เราก็เลยเข้ามาดูดูหน่อยนะครับวันนี้
อย่ามารับที่ แค่นั้นแหละ
นะครับก็เพิ่งเสร็จงานก็เลยเพิ่งมานะครับ
เพราะมันก็มีรายจ่ายมันเรารู้คนน่ะ เออเราไม่นั่นใครหรอกผมไม่เฉย
บางคนมันมึนอ่ะคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องครับต้องคุยภาษากาย
ๆยิ่งเล่นยามาด้วยอะไรเงี้ยแม่งเปรี้ยวเลย
ใช่ครับถูกต้องครับ
เปรี้ยวเลยอ่ะ
ถูกต้องครับเอ่อคุณ คุณบนดวงจันทร์นะครับถูกต้องครับถูกต้องครับใช่ครับ
กำลังไลฟ์สดอยู่ปะ
ถูกต้องครับ
ไอ้ตัวด่ามากแล้วรอมันอยู่
นะครับแต่แต่พอพี่เขาไม่ให้รับนะครับ
เอ็มแม็กสีแดงนะเอ็มแม็กสีแดงพี่เล็ก
สีแดง
เขาพูดดีๆนะครับไปหาไปหาเรื่องเขานะครับจะยกพวกมากระทืบเขานะครับอันนี้ไม่ดี
สีแดงสีแดง มาดิกูรออยู่เดี๋ยวบอกเขาด้วย
อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้อย่าไปทำแบบนี้นะครับ
เอออย่าไปทำ อย่างเงี้ย
ถ้าเป็นวินอื่นคุณไม่รอดแน่นอนนะครับนะครับแต่
อ่า
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
แต่แต่วินพี่คนนี้นะครับ
นี่เขาอยู่คนเดียวนะมึงเออ
เออวินพี่วินพี่พี่ชื่ออะไรพี่เล็กใช่ไหม
เนี่ย
แต่วินที่พี่เล็กตรงนี้นะครับนี่นะครับพี่คนนี้นะครับ
เขาอยู่กันหลายคนนะ
เขาไม่เขาไม่ทำนะครับเขาปล่อยไปนะครับ นะครับแต่อย่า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 ไปนักเลงใส่เขานะครับ
นี่ ถือหมวกกันไอ้ถอดหมวกกันน็อกพร้อมพร้อมเลยอ่ะพร้อมพร้อมพร้อมจะฟาดพี่เขาเลยนะเนี่ยพี่เล็ก
นะครับเดี๋ยวผมฝากผมเอางี้ดีกว่าผม
แล้วผมอยู่กันเรียบร้อย
โอ้
ฝากบอกไอ้แก๊ปคันเมื่อวานนะครับที่ขับ เอ็น แม็กซ์ สีแดงนะครับ
เออนี่ไหนเสื้อลาล่า
ถ้ามึงแน่จริงนะครับมึงมาหากูเนี่ยครับ
เออ
กูรอมึงอยู่นะฮะ
เออ
มึงอย่าไปเก่งกับพวกวินเขาเลยนะครับมาหากูเนี่ย
กินนี่ค่ะ
นะครับ
ไอ้นี่
มึงทักมาเลยก็ได้เฟซส่วนตัวหรือจะทักข้อความเพจมาเลยก็ได้ มึงจะยกพวกมาร้อยคนยี่เราสองร้อยคนมึงมาเลยนะครับกูรอมึงอยู่
เที่ยงจริงนี่พี่ไหน
นะครับอย่าไปนักเลงใส่คนอื่นครับไม่ดี
นั่นแหละพี่เล็กจำนะ แล้วแม่ง ภาษากายไม่ฟังไม่ต้องใช้ภาษากาย
นะฮะ พี่เขาไม่ทำพวกมึงหรอก นะครับ
มีเรื่องไปมันก็เสียเวลาผมเหนื่อยนะ
เขาพูดกันดีๆนะครับก็
มันเหนื่อยนะมีเรื่อง
ถอดหมวกกันน็อกจะมาฟาดเขา
มันเหนื่อย
เออ
จะไปยกพวกมากระทืบเขา
เหนื่อยอะไรรู้ป่ะ เหนื่อยมานั่งแก้ปัญหาตอนมีเรื่องแล้ว
ครับว่าไงครับ
เออแล้วอย่าง
ทำไงจะไม่ให้ติดคุก
สวัสดีครับสวัสดี
อายุเรา
จะทำยัง
ครับ
ขนาดนี้แล้วไม่ได้
ไง ผมผ่านมาแล้วไง
นะครับ
ง่าย
จะทำยังไงให้พูดกับตำรวจให้มันผ่าน
โอเคครับก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็
แชมป์
พี่บินเขา
เราผู้ใหญ่
ร้องเรียนไปทางแชทเพจนะครับ
เราก็อยากให้มันหลายรอบนะเล็กมันพูดจาดีแต่ป๋ามันก็ยอมเล็กบอกป๋าไม่พูดเองกูพูดเองเอาที่หายมันพูดเองปล่อยให้มันเอาไปแดก
เราก็มาดูเรามาคุยให้พี่วินเขานะครับ ครับผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอย่างนี้นะครับมัน มันไม่ดีนะ แกมันมาหาเรื่องวินครับพี่ โอ้ยมาครับรถถังผมไม่กลัวหรอกครับผมเนี่ยรถถังฝั่งธน
แม่งเล่น
นะฮะผมเนี่ยรถถังฝั่งธนนะครับ
แม่งเล่นตึกแม่งเล่นหมดแล้วนะ
ใจทำเรื่องแล้วไหม ใบขับขี่สาธารณะมีแล้วทำเรื่องส่งขนส่งแล้วแต่มันติดแค่ไหน
พี่เล็กถามอย่างถ้าเป็นต่างชาติเอาไง
ต่างชาติเดี๋ยวคุยให้ต่างชาติแต่ก่อนว่าเราอะ
เออต่างชาติหน้างานคุยอ่ะ
ว่าเราไม่ดีนะทุกวันนี้ขอโทษเราด้วยยกมือไหว้เรา
แล้วมาขึ้นเราด้วย
โอเคเลยครับ
แล้วมาขึ้นเราด้วย
ใช่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะเขาเข้าใจ
ใช่
นะครับเดี๋ยว
ต้องอย่างนี้
เดี๋ยวเรื่องต่างชาตินะครับเดี๋ยวเราจะปรึกษากับพี่วินเขาอีกทีนะครับ
หน้างานเลยเออเคลียร์หน้างาน
หน้างานนะครับมาขอถ้าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับมาเคลียร์มาเข้ามาหาพี่วินเลยนะครับ
เดี๋ยวพี่เขาคุยให้ฟัง
เข้ามาหาพี่พี่พี่เล็กคนนี้นะครับพี่วินนะครับชื่อเล็กนะครับพี่เล็กคนนี้พี่ชื่อพี่เล็กนะครับถ้าเป็นต่างชาตินะครับเข้ามาหาพี่เล็กเลยนะครับมาคุยกับพี่เล็กเลยนะครับ
เบอร์เบอร์เบอร์ เบอร์อะไรพี่เล็ก เบอร์เบอร์อะไร เบอร์สี่เบอร์สี่ เบอร์สี่ เบอร์สี่
พี่เล็กวินเบอร์สี่นะครับเข้ามาคุยกับพี่เขาได้เลยครับ
เออ พี่เขาอยู่ประจำ
นี่ครับที่ผมบอกอยู่นะครับถ้าเป็นต่างชาติเข้ามาคุยกับพี่เล็กเลยครับพี่วินคนนี้นะครับเบอร์สี่พี่เล็กนะครับถ้าเป็นต่างชาติเขาไม่ยกให้หรืออะไรเข้าเข้ามาคุยกับพี่เล็กก็ดีๆนะครับอย่าไปกวนตีนพี่เขานะครับโดนกระทืบไม่ช่วยนะครับบอกก่อน
เอออย่าออกลูกนักเลงเนี่ยมึง เนี่ยมึงดูหน้าพี่เขาด้วยไอ้สัส
นะครับ อย่างที่ผมบอกครับเนี่ยผมผมคุยให้แล้วหาหาทางออกให้กันแล้วกันนะครับ
อืม
นาที่ว่าซอยหนึ่งครับ หลังตึก ไอ ที เอฟ
นี่ไงสีลมสุรวงศ์เนี่ยโง่เหี้ยอะไรวะ นู่นลงไปนู่นเลยนู่น ถ้าไปบินนู้นก็ไม่กล้าใช่ไหมครับเพราะมันเห็นบินเยอะ แต่พอมันมาทีไรมันเจอพี่อยู่คนเดียวไงไม่กลัว ใช่ป่ะ
ครับว่าไงครับคุณอภิญญาครับว่าไงครับเรียกผมหลายรอบแล้วเนี่ย
นี่ เมื่อสองปีที่แล้ว เฮ้ยบีบแตรถ่ายไหมวะ สีลมคอมเพล็กซ์
ยังเลยครับยังไม่เจอตัวนะครับ
เฮ้ยมันเก๋ามันโดนมาตบผมเว้ย
ยังไม่เจอตัวนะครับ
เออนี่เดี๋ยวเราฝากท่านจบสักทีไม่ถึงสิบนาทีมาตรงนี้ยังไม่ทันจอดรถเลยผมเดินสวนเลยมาทางผมตบกระเด็นนู่นหน้ารถนู่น
นี่ครับอยู่ที่วินนะครับคุยกับนั่งคุยกับพวกพี่ๆวินเขาอยู่นะครับ นะครับก็มาก็มาทำข้อตกลง
ต้องโดนแบบนั้นเลยพวกเหี้ย
เมื่อวานที่เคยเคยมาคุยแล้วรอบหนึ่งนะครับ
เออโดนอย่างนั้นเราไม่อยากหาเรื่องใครหรอก เราลงไปไอ้เหี้ยมันแปดคนเราลงไปได้ไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ครับเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ
ลงได้ไหมแปดคน
ก็ได้อยู่ถ้าคนสองคนที่เหลือก็ล็อก
เราก็หากินเหมือนกันพี่เขาก็หากินเหมือนกันนะครับ
แล้ว เนี่ยผมกับป๋าเราเนี่ย
นะครับเอาไหนที่เลี่ยงได้เราก็ต้องเลี่ยงนะครับ
คือ
ใช่ครับผมเป็นประธานปลอมตัวที่จริงแล้วผมเป็นคนขายน้ำครับ น้ำท่อมครับ
เราก็ไม่อยากยุ่งกับใครแล้วเด็กทำมาหากินนะเนาะเราก็ทำมาหากินกันไป
นะครับนะ
มันต่างคนต่างทำ
เถอะ
โอเคครับก็วันนี้
มาหากินได้ป๋าแต่มันก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ขี่รถหาเงินก็เหนื่อย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ไม่น่า
ด้วย
นั่งแก้ปัญหามาทะเลาะกันแม่นะมันมันก็อาชีพมอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยเนาะ
ทำนะครับไม่น่าทำนะครับ นะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็นต่างชาตินะครับตึกสีลมสุรวงศ์คอนโดนะครับ
นี่มาหาผมเลยต่างชาติอ่ะ
ในต่างชาติมาหาพี่เหรอเลย
นี่นะครับ
มาหาผมเลยเดี๋ยว
ครับ พี่วินบอกว่า
ตกลงกันคุยกัน
ครับ
ตกลงกัน
นะครับมาคุยกัน
แล้วก่อนต่างชาติว่าผมนะว่าไม่ดีแต่เดี๋ยวนี้ยกมือไหว้ผมมาเป็นเพื่อนผมเลย
คนละครึ่ง
นะครับถ้าถ้ากดงานที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้เดี๋ยวผมนี่ครับตึกนี้นะครับสีลมสุรวงศ์คอนโดมิเนียมนะครับ ถ้าได้ต่างชาติเรียกนะครับมาคุยกับพี่เล็กนะครับเดี๋ยวพี่เล็กจะจัดการให้นะครับ นะครับถ้าเป็นแต่แต่ถ้าเป็นคนไทยให้เดินไปรับตรงนู้นนะครับตรงหน้าตึกไทยสมุทรนะครับ
เสื้อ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 แก๊ปมาถอดด้วยนะไอ้สัตว์อะไรวะ
แล้วก็ไอ้พวก ที่ใส่เสื้อแก๊ปนะครับเต็มยศรับผู้โดยสารนะครับ
โดนระวังโดนสองพัน
พูดไปครั้งที่ร้อยนะครับปากเปียกปากแฉะแล้วเนี่ย
สองพันแล้วมึงโดนเลย
ถ้าโดนกระทืบขึ้นมาหรือว่าโดนอะไรขึ้นมานะครับไม่ต้องร้องเรียนมาทางเพจนะครับ
เก๋านะเก๋านะขับมาเป็นปีไม่เคยโดน
ไม่ยุ่งนะครับบอกแค่นี้นะครับ
ขับมาเป็นปีบอกไม่
เราห้ามเรื่องนี้
โดน
เคยโดน
เลยนะครับ
ผมยังโดนเลยนะขึ้นฟุตบาทบ้าง
โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนะครับ
เด็กไฟกระพริบแม่ง แล้วถ้าถามจริงๆเราป้ายเหลือง
อาเล็กมีอะไรจะพูดเปล่า
ถ้ามัน
ไม่มีนะขี้เกียจพูดนะครับกู
มันไม่ให้เราต่อทะเบียนเราทำ
พูดถึงแฟน
คุย
ไงอ่ะ
คลับหน่อย เอฟ ซี หน่อยแล้ว
ผมไม่ค่อยอยากพูดกับพวกเนี้ยนะครับพูดไปเหมือนพูดกับพวกซีซีอ่ะไม่มีสมองไม่คุยแล้ว เนี่ย
โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไงค่อยว่ากันแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอตัวกลับต้มท่อมก่อน นะครับบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ
เข้าไปแดก